มาครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างไก่นะ หลังจากที่ ผมได้ทำการ ขยับไซส์ลูกสูบนะครับ จากเสื้อเดิมของซีน็อกนะครับ ใส่เป็นเสื้อของ อ่า มีคนถามนะว่าใส่เสื้ออะไร ยี่ห้ออะไรของอะไรนะครับ ใส่เสื้อของ New Wave นะครับ สี่แปดแปด พัท ลูกสูบมันจะไซส์ สี่สิบสอง มิลนะครับ ก็คือสลักก้านอะไรไม่ต้องแปลงนะครับ ใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าต้องดัดแปลงตรง ตรง port ตรงรู vacuum ครับ ต้องไปพอกนะ เพราะว่าคอมันคอของตัวนี้มันบางคอซีน็อกมันหนานะครับจะเจาะเจาะรู vacuum ตรงให้กันอยู่แล้วนะ อ่า ตัวนี้ก็คือ ก็แค่นั้นครับ ไปพอกเอาผมเอาอีพ็อกซี่นะ ผมไม่ได้ไปพอกนะ ผมเอาอีพ็อกซี่ยาเลยนะครับ ยาโอบก่อนนะครับ โอบให้หนาเจียเข้าไปแล้วก็โอบให้หนา โอบหนาเสร็จปุ๊บแล้วก็เจาะรู vacuum เข้าไปให้มันตรงครับ เอาเอาประเกนตัวเดิมเป็นตัวเกณฑ์วัดนะ แล้วก็เจาะให้มันตรงครับ แค่นั้นครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือใส่ได้เลยทุกอย่างเหมือนเดิมคาบูตัวเดิมข้อเหวี่ยงตัวเดิมครับ นะ แต่ก็ เหมือนคลิปต้นต้นคลิปอะที่เพื่อนๆได้ยินนะว่าเสียงมันเนี่ย ลูกสูบมันใหญ่ขึ้นเสียงมัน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 เหมือนแบบไม่ค่อยแรงมันเหมือนไม่ไม่ไปครับ นะ ก็ เพื่อนๆก็เจาะรูนะถ้าเพื่อนๆไปทำท่อเสียใหม่ก็จะแรงขึ้นเลยนะ จะรู้ผลชัดเจนนะเพราะท่อตัวนี้มันค่อนข้างเก็บเสียงนะครับ นะก็เจาะรูนะมันจะมีพักอยู่อีกชั้นหนึ่งครับ เจาะให้ทะลุพักนะสองสองสองชั้นนะ อ่าให้มันเจอให้มันเห็นโล่งข้างในนะครับ นี่ผมเจาะสามรูแล้วเดี๋ยวผมจะมาติดให้ฟังเสียงครับ ก็ รอบเครื่องก็จะมาไวขึ้นแล้วก็ตัดสนุกขึ้นเลยนะ อันนี้เหลือเหลือไปลองงานจริงให้ดูนะเพื่อนๆอันนี้ผมเพิ่ง ผมก็เลยมาดูว่าให้มันแรงมากกว่านี้ได้ไหมว่าเราจะขยายคาบูเพิ่มหรือว่าเราจะทำอะไรนะแต่คาบูคือเพื่อนๆไม่ต้องไล่นะเพื่อนๆมาไล่แค่ไอเสีย นะ ไล่ไอเสียออกนะแล้วแต่ชอบเลยว่าจะเอาเท่าไหร่นะผมเอาเท่านี้นะเพื่อนๆขอติดให้ดู เนี่ยครับ อันนี้ผมยังไม่จูนแหลมนะครับผมจูนให้น้ำมันหนานะ เสียงมันจะเหมือนเหมือนจะแป๊ดขึ้นได้อีกนะเหมือนจะฟีดขึ้นได้อีกนะแต่ผมไม่ตั้งนะเพราะว่าผมต้องการให้มันตัดต่อเนื่องได้นานๆนะ อ่าให้ลูกสูบมันอยู่นานๆนะก็คือตั้งให้น้ำมันมันหนาหน่อย แค่นี้ผมไปลองเข้าไม้แล้วครับโอเค เดี๋ยวรอสักแดดออกครับไม่รู้วันไหนนะ เดี๋ยว จะหาเวลาไปออกรอบให้ดูครับว่ามัน มันดีหรือเปล่ามันใช้งานจริงแล้วมันเป็นยังไงนะไปฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ติดตามด้วยครับ เนี่ยบอกแล้วนะบอกสูตรแล้วนะครับก็คือนั่นแหละครับเสื้อของสี่แปดแปด plus ครับ ไปพอกคอแล้วก็ทำเอาข้อเหวี่ยงมันดีอยู่แล้วนะ อย่างนี้เลยครับ